อ้าวเปิดไมค์อยู่นี่หว่าเรา ลอง stream ดูหน่อย <laughs> งั้นกระตุก
ตรงหลังนี้ มีคนชี้หน้าผมแล้วก็ทำท่าปาดคอด้วย
ใครลง ใครลงท่าเรือ ตัดแล้ว
ตัวหนึ่ง
หนึ่ง ตัวเดียวตามมา
สองตัว
มีแต่สองตัว
เนี่ยพี่ตาดลงกับพี่สองตัว
ลงกับ
ผมมาผมสองตัว
อืม
งั้นกับผมไม่มี
เอาทางไหนลงนู่นเหรอ แต่ว่ามันลงนั่นสองตัว
เป็นบอท
ข้างผมว่า นี่นะ อะไรแล้ววะ ปืนไม่มีเอาขวานจามหน้าก็ได้ <laughs> มันกระโดดลงน้ำนี่นะ
อะไรเกี่ยวสายเมาเนี่ย
อะไรวะ โอ้ยไม่ตุกเนี่ย วันวันหนึ่งไม่คิดจะให้เล่นสนุกสนุกราบรื่นแบบเขามั่งเหรอ
สายเมาทำไมแข็งจังวะ
ไป
ลืมดูเลยวันนี้ภารกิจรายวันอะไร
ต้ม ต้มน้ำร้อนไป
ยิงยางทิ้ง
ลวก แต่เมาส์พี่ห้อยหรือว่าพี่วางกับพื้นหรือห้อย พี่ไม่ห้อยไว้อะ
ไม่ไหวก็แข็ง
โยงสายไว้ โยงสายไว้อะ มันจะได้ไม่มา
ไปลากดิน
มันจะได้ไม่มาดึงเมาส์พี่ไม่ได้มาเกะกะ
มันไม่ใช่สายอ่อนสายแข็งไง
ผมก็สายแข็งผมเอา
ใส่มันด้าน
ที่หนีบผ้าหนีบติดกับ หนีบติดห้อยไว้เลยห้อยให้มันอยู่ที่สูง
ถ้าเป็นสายอ่อนน่าจะดี
แล้วมัน เกะกะเรา
สู้เราไม่ได้แล้ว
เอ้ามันไปไหนล่ะ ก็วิ่งเข้าวงไปแล้ว หุ้นสองตัววิ่งไปโพนอินจิแล้ว ขอยิงหน่อยเถอะเมื่อวานได้สามแมปได้แมปละตัว จะบ้าตายแต่แมปสุดท้ายพอได้หน่อย สองแมปแรกยังได้แมปละตัว
พี่สัตว์อยู่ไหนท่าเรือเหรอ ได้สโคปยัง
ได้หกก็ได้สี่
เดี๋ยวผมเอา8ไปให้
มาเลยมาเลยมันอยู่ไกลๆอ่ะ อยู่คนละฝั่งอ่ะ
<laughs> ผมมาเอารถใหญ่ ขี่มอไซค์มาเมื่อกี้
มาน้องมันอยู่ฝั่งนี้บ้านพี่มันอยู่ฝั่งนู้น หัวสะพานลอยมา
อยู่กับแดเนียล
เดี๋ยวเนี่ยเจอคนเหรอ
บอสฝั่งผมมา
ไม่รู้ mark แดเนียลมันขึ้นเป็นสี
อยู่ในรถนะพี่ศาสตร์ผมไว้ในรถนะ
โอเค
กระเป๋ากระทะ
ถูกไม่ดิ่งเลยบอกอย่างนั้นแม่ โอ้ย้อยวะ นับเจ็ดย้อยขนาดนี้
โอ้ยกระสุนใครมันตกใส่ผมวะเนี่ย ศาสตร์ยิงมาหรือกอดยิงมา
ไม่ผมยังไม่ได้ยิง
เอ้ยน็อกคาน้ำเลย
มี scope 2 นะพี่ศาสตร์
อะ ไหนกบสอง
scope 2นี่ไง mark ไว้ให้นี่อยู่นี่
โอเคมาไม่นั่นแหละเดี๋ยว
ได้ยินแล้วเนี่ยมันเก็บเสียงเนี่ยมันยิงใส่ผมปุ๊บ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 บอทเหรอ
บอกมันใช้ VSS เปล่า
เออ
ไปน้ำมาเลยน้อง พี่รอฝั่งนี้ บ้านน้องมาอยู่ฝั่งนี้
<laughs> อ๋อมันว่ายกันมาเยอะเลยดิ
ใช่บอทกำลังว่ายน้ำข้ามมา
อย่านะเรือจะล่มนะ
ทำไมโซนอยู่กับผมคนเดียวเนี่ย คนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ไป อีวันนี้ได้สองตัวอย่างน้อยก็ได้มากกว่าเมื่อวานตัวหนึ่ง
เมื่อวานไม่เจอบอทให้ยิงเลย
เออเมื่อวานไม่เจอได้ยิงแต่คน เจอแต่คูณสองอะไรวะเนี่ย
ดูบอลริมน้ำเยอะเลย
โอ้ <coughs> ทะลุหลังคาลงมาเลยระเบิด ไม่ใช่บั๊กทะลุใส่บ้านนะตายโคโลเลยเนี่ย เอ้าจักรยานโดนระเบิดหาย เปิดจักรยานไปจักรยานหายไปไหนล่ะ ปีศาจยิงแต่ชื่อเป็นเดนิเอล
66
มันขับรถมาแล้วมันขับรถมาจากท่าเรือ
999
มันขับมาหาผม
อะไรวะ
นี่ขับรถสปอร์ตมาเนี่ย
โอ้โห
ขับรถจากท่าเรือไปหาพี่แดง
มา
ใช่มาจากท่าเรือเนี่ยมันขึ้นไปมันขึ้นไปแล้วตัวเดียวมันขึ้นไปยิงบอท
ไป รถอยู่ไหน เอารถก่อนพี่ศาสตร์แป๊บนึง
ปล่อยมันซะ
ยางแตกแล้วแม่งก็ยังไปอีกมันเข้ามาหาแล้ว หนีไปแล้วโอ้ยโดนหัวทีเดียวไม่น็อกไอ้เหี้ย ลุงเอารถไปไม่ได้ อยู่นี่นะเนินนี่นะ นี่น่ะยิงบอทอยู่เนี่ย ถ้าจะอ้อมได้
ตาปีศาจ สโคปสองอยู่ในรถนะ
ยางแม่งแตกแล้ว มันทิ้งรถ
สโคปสองอยู่ในรถ
ได้แล้ว อ้อมก็อ้อมมันอยู่บางเหลืองอ่ะอ้อมไปฝั่งเดินบ้านเดนเนียล
อยู่มังเหลือไม่รู้มันยิง ไม่รู้มันน่าจะไปทางบ้านเดนเนียลอ่ะเมื่อกี้เห็นมันเก็บของกระบอดตรงนี้มา
บอทยิงมัน ตัวเดียวใช่ไหมพี่
น่าจะเข้าตัวเดียว
ดับเครื่อง
อยู่แถวนั้นแหละ แถวนั้นแหละน่าจะวิ่งลงพุจินจิ
ไอ้รถมันอยู่นั่นน่ะ
รถยังแตก
มันออกจากรถแล้วพี่ยิงหัวมันไปห่ลบชุบอยู่ตรงก้อนหินน่ะ
แน ในทุ่ง
บอทอยู่
อยู่บนในทุ่ง
บอทอยู่
อ๋อมันยิงบอดในทุ่งใช่ไหม
ใช่
แม่งเอ้ยตัวเดียวกับเมนอก
นี่เปล่านี่ก็มาร์คผมน่ะ
อ่า
นี่ดูตามมาร์กน่ะ
และนั่นแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเสื้อมันอะ
โอ้โหโซน
มันวิ่งเข้าวง
ตัดแป๊บนึงนะเดี๋ยวผม เอารถไปไล่บี้มัน
เสื้อสีเขียวเขียว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขับไปดักหน้าเลย
โอ้ยังมา
อยู่ไหนวะ
มันลบโซนแล้ว
วิ่งทางอ้อมขวา
มันลงรถลงข้างล่างวะ
นี่อยู่นี่แล้ว
ไปนู่นแล้วเหรอ
หลุดต้นไม้หลุดต้นไม้นั้น
เออน็อก
โดนแล้ว
เหยียบซ้ำเหยียบซ้ำ
เก็บชิป เก็บชิป เพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมันโดดร่มมาแล้ว เพื่อนมันโดดร่มแล้ว
เอาชิปก่อนเอาชิปก่อนเอาชิปก่อน
นี่ก็
เอาเพื่อนมันโดดร่มมาแล้วเพื่อนมันโดดร่มมา
ชิปอยู่ไหนวะเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไปไปไปออกออกออกรีบออก
เพื่อนมาตัวเดียวเพื่อนมาตัวเดียว
รีบออก
เพื่อนมาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไปเหยียบเพื่อนมา
มาตัวเดียวไม่ยอมยังไม่โดดยังไม่โดด
ไปรับพี่แดงก่อน
ไม่โดดหรอกมันไปเลยมันไปเลยมารับหน่อย เดี๋ยวนี้มีรถไหม เอาชิปมันไปลอยอังคารยัง ไปรับเดี๋ยวนี้
น้ำมันเรามี2 ถัง
แหน่รถ นี่เพื่อนมันเนี่ย แท็กเดียวแท็กแคนเดียวกันเลย
เฮ้ย ไฟเรียบไฟเรียบ เอาฟ้ามีฟ้าแลบด้วย
ฟ้าแลบเลย
ฟ้าร้องอีกต่างหาก
เอาชิปมันทิ้งยังพี่ตาด
ก็เก็บ
ทิ้งไปแล้ว ผมทิ้งไปแล้วเมื่อกี้
แหมยิงหัวเลือดออกไม่ยอม
รับแดเนียล
มันมามันมา มันมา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 
มีรถมา
เออ ตัวเดียวตัวเดียว
ขับรถอ้อมขึ้นเขาอ่ะ
<laughs> มึงโผล่หัวทำไม
ตาย
หกหก
โผล่ทำไม
ไปเอาชิป
มีของไหม ไม่มันตายเลย
เอาตายเลยตัวเดียว
ตัวเดียว
โอ้ยยางแตกรถแทบจะระเบิด
มีสโคปไหม เอา
โอ้
มีหกมีหก
หกผมมีแล้วไป บอกแล้วปลาสโมกสีเหลืองปีศาจจะเมาสโมก
เมาเลยมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
<laughs> ของในรถมีใครเอาไหมไม่มีผมจะเอาทิ้งผมจะแบ่งยา
ไม่เอาไม่เอา
เอาทิ้งละ
ไม่เอามีครบอยู่
โอเคครบสองออกไป แบ่งยาไป แบ่งยาไป เอาไปสี่ป๋อง มียาน้ำอยู่ในรถสี่กระป๋องนะ น้ำมัน2 ถังเผื่อใครอยากกิน
เฮ้ยเล็กเล็ก
หายิงบอท บอทเลว
ขอบวง
ยิงกันนอกวงอีก ฝูงอะ โอ้โหจะเติมกระสุนทำไมเนี่ย ไอ้ ไหนตัวหนึ่งอะ เอ้า โอ้ยบอทใครทำอะไร
ผมขึ้นมาได้ยินเสียงเท้าคนข้างบน
ฮะ คนเหรอ
ได้ยินเสียงเท้าไม่ใช่คนหรืออะไรบอทหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เลยเข้ามาดู
ใช่ไหมน่ะ รุ่งร่วงนะ
ผมไม่เห็นอะ <laughs> ควัน
เมาควันสีส้มไปแล้ว
<laughs> โอ้ยควันมึง ควันจะเยอะไปไหน
ไปไปไป
เดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินเสียงไปหายเลย
ขนาดปีศาจยังเมาเนาะ
เลยหาไม่เจอเลยมันอยู่ไหนเนี่ย
วงจะดิ้นแล้ว
นี่ไงน่ะ
โอ้อยู่กับปีศาจมัน
โอ้
บอทอยู่กับปีศาจ
ย <laughs> มันวิ่งหนีไปตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยขึ้นมาเก็บของหากระสุน
ไปวงมาแล้ว
มันวิ่งเข้าหาปีศาจ
6 วิ
ปะ ผมก็ขึ้นไปปิดควันอยู่บนบ้าน
ดูกุญแจไม่ค่อยดีอะสตาร์ทไม่ค่อยอยากติดรถ
อะไรเก็บของยังไม่ถึง70ชิ้นอีกเหรอเนี่ย
นี่แหละอยู่นี่แหละน่าจะตัวหนึ่ง เหลือไอ้5520นะตัวหนึ่งตัวโดดร่ม
ไหนมันกลางวงแน่เลยไปโดด
ไปไหนหมดวะ
20เหลือตั้ง20ตัวนะเหลือ
ไปไหนหมดอ่ะ
คนเก็บไป2น่าจะเหลือตีใหญ่อีก3ตัวน่ะ คงลงไปนู่น
รถไฟไหม้ที่ไหนวะเนี่ย น่าจะอยู่ในหอในนั่นน่ะในโบสถ์แน่เลย
ในโบสถ์ก็ได้ เราไปเฝ้าสังเกตการณ์ในโบสถ์ ลืมไปเลยใครเอาแม็กซ์ไน แม็กซ์ไนอยู่ในรถนะพี่ เอาไหมรถติดอะไร <laughs> รถติดเนิน
บอทนี่หว่า
โอ้ยมืดเชียว
มืดจนมองไม่เห็นนะ
ทำภารกิจกัน โอ้ยวิ่งขึ้นไม่ได้ ดี หน่อย
โอ้โหยิงไม่ทัน
ไอ้หลอบล่วงข้างบน
เหลือแต่บอทวะ บอทเพียบเลย โอ้โหมันอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นบอทเลยแฮะ
ไอ้ดอกล่วงฝั่งนี้
ปกติก็มองไม่ค่อยจะเห็น
มันต้องเอาไอ้ดอกเดี๋ยวนี้
อะไรวะผมยิงไม่ทันใครเลยอ่ะโอ้
โอ้ย
ปืนไม่แรงเลยไงวะ
<laughs>
ปืนไม่แรง อยาก เอาเก็บ assist ไป บอทมาในนี้เพียบเลยเฮ้ยเสียงคนยิง
บอทยิงมัน บอทยิงคนเอาไอ้ดอกมา ไม่เห็นนะ
มันวิ่งช้าจังเลยวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันโดนรัวๆขนาดนี้
นี่เอาฆ่าคน
เดี๋ยว
น็
ทำไมมันรัวกับผมโหดร้ายมาก
อกแน่ก็ โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย
เอาไอ้ ผมวิ่งหาอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหน
เดี๋ยวเก็บเลย
ฝั่งนั้นได้ก็
น่าจะเป็นบอทนะ
ที่มันยิงมาแถวเนี้ยนะพี่ หรือว่าไอ้ตัวเดียวที่พี่สายิงไปเมื่อกี้
ใช่ใช่ปืนคนละทิศ
เหรอ
มองอะไรไม่เห็นเลยแม่งมืด
70ชิ้นผมทำภารกิจ เฮ้ยว้ายไอ้บ้าไหนวะ มืดด้วยมองไม่เห็น
<laughs> มองอะไรไม่เห็น ได้ยินแต่เสียง มันขาวไปหมด
อยู่ตรงไหนวะ
จะบ้าตาย
หินลูกนี้แหละ
อุ้ย อยู่ทิศเนี้ยพี่แถวๆนั้นหลังหินแน่เลย
ใช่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 
นั่นแหละเออ
หลังหินหลังหิน ระเบิดเลย
ผมเอาไอ้นี่ SMG ยิงอ่ะ เย้ภารกิจผ่านโอเค
ดุม
วงอ๋อวงยังอยู่ในนี้
ไปวง ระวังไอ้ตัวที่โดดร่มนะ
หลบก่อน
โอ้จะมองอะไรเห็นวะเนี่ย
อดุลเอ้ย เห็นอะไรตอบได้
อับดุลอยู่ตรงไหนต่อให้อับดุลก็มองไม่เห็น
อดุลเอ้ย
มองไม่เห็นเราเดนเนียลมันอยู่แถวคลองน้ำอะ เสียงรถมาเอาเสียงรถก็
รถผมขับมา
มันไปไหนวะเนี่ย กอดยิงแดเนียลละ
โอ้โหได้เท่ากันหมดเลย ห้าตัวสนับสนุน5 ตัวโอ้
โอ้ย อยู่ตรงไหน
ผมไป ดูที่ฉุงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยอยู่ไหน <laughs> มองไม่เห็นมัน ได้ยินเสียง
อยู่บนหอคอยหรือเปล่า
เห็นละ เห็นละมึงหมอกเริ่มจางละ
โอ้ยบอทครับแม่นยังเลย มึงคอกูอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> มันขาวไปมันมองแล้วไม่เห็น
มองยาก
เหลือกี่ตัว2ตัวเหรอ
เป็นตัวเดียวอยู่แถวเนี้ย
เหลือคนน่ะ
นี่ไง
เหลือตัวเดียวตอนเนี้ย
เหลือคนน่ะตัว
แต่ตัวเดียวแล้ว
ไอเหลือไอตัวนั่นแหละไอตัวคนนั่นแหละ นี่อยู่กับผมอยู่กับผม
มาคลิปหน่อย
นี่อยู่กับผมเลยเนี่ย
คนเหรอ อ๋อ
อยู่กับที่อ่ะ
ไหนอ่ะ
ยิงเลยก็ มองเห็น
ปอดนี่ว่า
บอทนี่
เว้ยเอาแล้วมันไปไหนล่ะไอตัวนั้นอ่ะไอตัวโดดร่มอ่ะ
ตายแล้ว
สงสัยโดดไปโดนบอทยิงตาย
คือเดนิเอลฆ่าไปแล้ว เดนิเอลฆ่าไปแล้วมั้ง
<laughs> เดนเนียลเจอคนมั้ง เห็นมาร์คสองสามรอบ